กัญชาร้อนทุกคนเห็นกัญชาร้อนไหมเฮ้ยเห็นปะโอ้โหเอ้ยมาเป็นเคียวเลยสัส
Action
สวัสดีครับทุกคนครับเช้าหมิงขั้วโลกผมเป็นคนนี่ไงสุพรรณวัน
หรือเป็นหนุ่มสุพรรณ
ทำไม่แดงตาหัวโตอ่ะทุกคนวันนี้นะครับเราจะให้ทุกคนได้ดูกันกับสิบห้าขนมแปลกจากจีนเว้ยอ่ะลองเซิร์ฟให้เบาๆก่อนแล้วกันดูดิ นี่น่าจะเป็นตีนเป็ดหรือตีนห่านเลยเนาะแช่เบียร์ด้วยเอาไงแต่ละอย่างที่เราซื้อมาก็ไม่แพงมากมีทั้งแบบยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทอ่ะเรามาเริ่มกับอันแรกเลยดีกว่าไหมแถมวันนี้คุณต้องกินด้วยนะครับ
กินด้วยเหรอ
เออ และนี่คืออย่างแรกฮะอะไรอ่ะนี่ไงโคศกโฆษณาอันนี้อะไรแข็งแรงไม้ไผ่ตัวนี้น่าจะสิบห้าบาทอะไรเงี้ยธรรมดานะครับผมสิบห้าบาทผมก็แบบซื้อมาได้นะฮะเพราะทุกวันนี้ผมก็กินแต่ข้าวแกงนะครับเปิดมาปุ๊บกลิ่นมาเลยอ่ะกลิ่นคล้ายๆแบบปลาทูน่าอะไรเงี้ย อ๋อปลาไอ้แค่เนี้ยอันนี้น่ามาสิบห้าบาทมั้งลองกินไหมใช่ปลาเปล่าวะ อืมเหมือนปลากรอบบ้านเราอะแต่ไม่หวานว่ะแล้วก็แบบว่ามีกลิ่นแบบพริกๆหน่อยอะไรเงี้ยเค็มนิดหน่อยอร่อยดีกินไปกินมามันรู้สึกว่าเคี้ยวมันดีว่ะถ้าเป็นของไทยอะเราจะรู้เลยว่าแม่งจะหวานแต่นี่ไม่หวานจะเน้นแบบเค็มๆเบาๆแล้วเน้นรสชาติเนื้อปลาเลยหมดไปแล้วนะครับทุกคนกับอันดับแรกเป็นไงตื่นเต้นกันไหมล่ะฮะตื่นเต้นไหม
ตกใจละสิ
ว้ายเรามาดูกันอย่างที่สองกันดีกว่านะครับเอาแปลกๆบ้างไหม
โอ้ไข่เยี่ยวม้า
โอ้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  นี่นี่อันนี้คือไข่จากจีนอันนี้คือขนม ขนมพวกนี้มันเป็นขนมที่ขายในจีนจริงๆนะครั้งหนึ่งผมเคยไปจีนไงแล้วก็ได้ไปตามมินิมาร์ทพวกนี้ขายอยู่จริงๆแต่ตรงเนี้ยเขาเอามาขายที่มินิมาร์ทที่ไทยแล้วชื่อว่ามินิมาร์ทว่าหวังจงหวังแต่ถ้าเกิดว่าก็จักรพันธ์นี่หวังอะไร
ไอหวังตายแน่
หวังกันไปก็ได้แต่หวังเปิดมาป้าเอ้าก็คือไข่ต้มนี่แหละเป็นอย่างนี้ครับด้านในไข่เคยเห็นไข่ต้มไหมครับผมแต่หนังตรงนี้นี่คือคุ้นๆเหมือนกันรอยย่นๆนะ กลิ่นไม่มีอะไรกลิ่นกลิ่นไม่มีอะไรแปลก
เหมือนไข่พะโล้ป่ะ
ๆไข่ต้มอ่ะเปลือกเค็มๆคุณต้องลองว่ะ
มันเหมือนไอ้นี่ป่ะไข่เยี่ยวม้าป่ะ
ไม่เหมือนไข่ต้มนะไข่ต้มเลย เค็ม
หึ
ๆ เป็นไง
เหมือนไข่พะโล้อ่ะ
อร่อยดีนะ
อืมแต่เครื่องมันจะต่างไปนิดนึงมันจะเค็มกว่า
ตัวนี้ก็คือไม่แปลกกินได้นะอันนี้มาอันนี้น่ากินนี่อะไรอะคุณพระเป็นไส้กรอกที่แบบว่าซีนมาแล้วนะครับดอกไม้แกะสลักบะหมี่มาหมดเลยว่ะทั้งดอกไม้ทั้งบะหมี่เอาว่ะสลักอะไรเนี่ยร้อนอารมณ์ร้อนโอ้ยอะไรงี้
โอ้โห
กูรู้แล้วกินอะไรโอ้ยเป็นอย่างนี้เลยว่ะแคมทำไงอ่ะ
กินสิครับ
อ่าลองดูแล้วกันนะ
เออ
หม่าล่ารสชาติดีนะเผ็ดเผ็ดหวานหวานอร่อยตัวนี้ใครไปเจอซื้อกินได้ประมาณยี่สิบบาทสิบห้าบาทนี่แหละ
อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะเหมือนหมูป่ะแล้วนี่คุณปัญญานิรันดร์กุลเขาไปอยู่หน้าปกนี้ได้ไงเนี่ย ปากปาร์ตี้ว่ะถั่วให้เอาถั่วกัญชาร้อนไม่ให้กัญชาร้อนไว้เนี่ยกัญชาเผ็ดเนี่ยเอาเลยกูรีบเลยแคมป์ลงไปเอานี่มาเลย
อะไร
แจกันน่ะใส่น้ำมาด้วยนะ
แจกันแก้วใช่ไหมมีสองแบบมีแบบแก้วกับแบบไม้
เออ ไม่ใช่ไม้ธรรมดานะไม้ไผ่เขามาเป็นก้อนเลยว่ะเฮ้ยเป็นแท่งเลยว่ะน่าจะเป็นเต้าหู้ว่ะวะ เต้าหู้เผ็ด
เครื่องเครื่องปรุงจะคล้ายๆพวกมัสมั่นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบเต้าหู้กลิ่นเครื่องเทศอ่ะเค็มๆอร่อยดีซื้อมาสิบบาท
อืมอืมอืม ไหนวะอ๋อ
อืมถ้าอยากลองกินของ
อาบาทเดียวไม่ใช่เหรอ
บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูอะไร
รูปได้คำได้อะ
แต่อย่าเอาไม้แหย่รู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 อันดับต่อไปนะทุกคนฮะได้ข่าวภาษาอังกฤษคุณที่เก่งนะ
โอ้โหมาเลยมะม่วง
mango
อีโต้
มีดอะไรของกูเนี่ยเล่นผิดเลยยังเล่นแบบโง่ด้วยเอานี่อืออะไรเนี่ยมึงดูดิ อีเจ้นี่คือเป็นคนขายอ่ะผู้หญิงประมาทลูกสะใภ้
คงเป็นคำพูดเหมือนพวกสามแม่ครัวเลย
เออคุณคิดได้ดีเหมือนกันเนี่ยเก่งอ่ะมึงเก่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณมีอาวุธเหรอผมมีนะ
คุณจะเอาหูฟัง iPhone ผมมา
โอ้โหฟังคุณใหญ่นะ
ดูนะ
โอ้โหมันเป็นน้ำด้วยว่ะ
อะไรอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตีนไก่เหรอคือเป็นตีนไก่ครับทุกคนเนี่ยเนี่ยมาเป็นข้อไก่เลยอ่ะ พอกินได้ว่ะพอกินได้
อืม
เค็มๆ ใช่
แทงยากด้วย
โอ
แทงเขาเรียกว่าแทงเสียแทงเสีย
้ เอา เป็นยังไง
กินได้
กินได้เค็มๆเปรี้ยว
เปรี้ยว อันนี้มันเหมือนไอ้นี่ซุปเปอร์ตีนไก่
ๆนี่ เห็ด origin โอ้โหเยี่ยมาเป็นไร่เลย แบบเนื้อเหมือนหอยเหมือนกันนะใช่ไหม
เออหอยตัวเล็กๆอะนะ
อ่า
หอยเล็กหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวอะ
มีความแปลกๆของรสชาติเป็นเห็ดแบบว่าดึบๆอ่ะเอามาแปลกๆกันหน่อยไหมล่ะ นี่เดีย
โอ้โหขาไก่
ปีกไก่ส่วนแหลมๆทำไงครับเนี่ยดูดิ มาเป็นเมือกเลยเอาไง
อาจจะอร่อยก็ได้นะ
อ่ะเหรออ่ะอยากลองกินใช่ไหมอ่ะลองก็ได้มึงจะเอาใช่ไหม กลิ่นเหมือนถั่วว่ะ งงปะ
งงทุกอย่างไง
<laughs> ถั่วไอ้เหี้ยรสชาติเหมือนถั่วเลย
เอาวะ
ลองดมลองดมก่อน
กลิ่นมันถั่วเลยว่ะ
ถั่วเห็นไหม
ถั่วจริง
ถั่วลิสงอ่ะ
ถั่วปักอ้า
โอ้โทษครับผมกินได้ใช่ไหม
อร่อย
แสดงว่าคุณเป็นคนที่ชอบกินอะไรที่มันแบบดึดๆเด้งๆไงเนี่ย
โหผมดูดเลยแหละ
เต็มสิบเท่าไหร่ตัวนี้
ผมติดให้เจ็ด
อันนี้ดีกว่าอันนี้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 น่ากินนี่น่ากินนี่ คุณตัน
คุณไก่ภาสิทธิ์
ไก่พาสิทธิ์ที่มันไอ้นี่ป่ะไก่จ๋า ได้ยิน
เขาชื่ออะไรวะ
สายันสัญญา
อ๋อ
ขออีกสักหนึ่งบทเพลงของสายันสัญญาไหมจากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน
ไม่ใช่ธนาวุฒิ
ดึงมาคือมันก็แบบเลอะทั้งนิ้วมาแล้วนะตัวนี้นะครับผมเนี่ยเห็นปะ
อืมเหมือนนี่เลยไก่แดงที่เขาชนไก่
คือช่วงที่เราเดินเขาชนไก่เนี่ยขึ้นไปไหว้ไอ้อะไรนะไปไหว้เขาชนไก่อ่ะโอ้ร้อนมากน้ำก็หมด
อืม เออ ไม่ไม่เขาเขาเดินกันตอนตีห้า <laughs>
เอาเหรอ เอาขึ้นมาตอนลงไงประมาณแปดโมงแล้วโอ้ร้อนมากน้ำก็หมดถึงไงดูว่าเครียดลงมาปุ๊บแม่งมีรถขายน้ำมีไก่ย่าง
อ๋อ อ๋อเออเออ <laughs> กูนึกว่าเซเว่นนี่เหี้ย
จืดๆน่าจะเป็นลูกชิ้นปลาว่ะก็จืดๆมันๆอ่ะลองดิแคม
อืม อ่ะ
อันนึงนะครับอ่ะเป็นไง
อ่ะ ยังไม่ได้กิน <laughs> อื้อหือ มันคืออะไรวะพี่
อืมไม่รู้อ่ะเผ็ดๆเบาๆมันๆนะอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับลูกชิ้นแหละเนาะ
แต่พอกินไปสักพักอะไอตอนจะกลืนอะมันจืดเลยว่ะ
จืดว่ะแล้วก็เผ็ดๆเบาๆมันเผ็ดเผ็ดจีนมันเหมือนเผ็ดไทยอ่ะเผ็ดไทยก็แบบ
อืม อืมอืมเออโจ๊ะโจ๊ะอะ
เผ็ด โจเออโจโจอ่ะ
ไอเผ็ดจีนอะ
เผ็ดจีน
เผ็ดญี่ปุ่น เผ็ดฝรั่งอะ
อ๋อ ต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนอันนี้น่าจะกินได้อันนี้จะเป็นเนื้อวัวเพราะว่าเขามีรูปมาให้แล้วเนาะเอาแล้วไงแท็บเล็ตครูเทียนหัวโบราณสามีและภรรยาอู้ด้านในเป็นแบบว่าซองเล็กๆครับทุกคนนี่
อย่างด
อย่างดีนี่นี่แกะออกมาปุ๊บเป็นแบบนี้เห็นไหมข้างในก็ต้องแกะอีกนะครับแกะในแกะเขาเรียกว่า
ี ข้างในก็ซีนอีก
โอ้ กูไม่แดกแล้วนะทั้งนั้นนะ โบะอุ้ย อุ้ยน่าจะเป็นเนื้อจริงๆเลยอ่ะ อืมอร่อยรสชาติเนื้อเลยอ่ะเหมือนเนื้อที่อยู่ในแบบเกาเหลาเนื้อ
เนื้อนะเนื้อวัวนะผมขอถามคุณหน่อย
เอาเลย
โคอะไรมีแต่หนังไม่มีเนื้อ
โคย
ผิดครับ
อะไรครับ
โคลัมเบียพิกเจอร์อ่า
ขอบคุณมากๆครับที่เตรียมมาเล่นสำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นไง
เหมือนเนื้อเปื่อย
เออ
ผ้าคีริ้ว
ผมมีผ้าคีริ้วด้วยใช่ปะเฮ้ยอร่อยดีนะ
อืม อร่อย
ตัวนี้เอาไปสิบเลยนี่อะไร What is this
สาหร่ายจีนแท้จากญี่ปุ่น
โอ้อะไรเมื่อกี้อะไรอ่ะตายไปเลยเมื่อกี้อะไรวะอาจจะเป็นเต้าหู้เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะขนมไทยที่ดำๆอ่ะ
โอริโออ่ะ
ไม่ใช่อะไรไม่รู้อ่ะกินก่อนแล้วกัน
อ่า
เนี่ยเนื้องูป่ะเนี่ย
โอ้โหเคยกินเหรอ
ไม่เคย ขมๆเนี่ยผมมาให้ห้าแล้วกันตัวนี้เธอยังสบายดีไหมอยากกินตีนไก่ไหมคือขาไก่นี้รัดเป็นป้องอยู่ในนี้เลยนะออกมาแล้วครับ
โหมาแล้วนิ้วนิ้วแรกนิ้วอะไรอันนี้
อันนี้ในนิ้วกลางพอดี เค็มๆ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เอาแหวไอ้สัตว์ ก็หวานๆเค็มๆอ่ะแต่ไม่หวานมากเจาะแนวแบบเค็มๆ
อันนี้กลิ่นหอมนะ
กลิ่นหอมเหรอ
อืมแต่ว่า ทำไมมีแต่กระดูกวะ
เออกูว่ามันต้องกัดกัดดูดๆอ่ะ
อืมเนื้อมันน้อยมากเลยอะดูดิความบางของเนื้อเนี่ยจากนี่ถึงนี่
เป็นไง
อร่อยดีแต่ว่าเนื้อเนื้อน้อยไปหน่อย
ม้วน มือฉีกขาดมังไอ้เหี้ยอะไรมือมือฉีกเหรอ ออกมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหอ๋อ ฟัวกราคนละชิ้นไป อันนี้น่าจะเป็นฟองเต้าหู้ม้วนๆน่ะเนาะนี่
อืม
เห็นป่ะมันมี layer ของการแบบชั้นๆอยู่เห็นป่ะ
อ่ากินกลิ่นเผ็ดตีมาเลยนะ
ตีมาเลยนะเกือบหลบไม่ทันนะครับผม
อืมโหก็
อืม อร่อยเป็นฟองเต้าหู้
แต่เราไม่รู้สึกว่ามันเป็นเต้าหู้เลยเนาะ
อืมแต่มัน
มันเหมือนเนื้อสัตว์เลย
อืมเนี่ยมันจะเป็นชั้นๆเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
โอเค
<laughs>
<laughs> นี่น่าจะเป็นตีนเป็ดไม่ก็ตีนห่านอ่ะ
ผสมเบียร์ด้วย
เออ โอ้ย เอ้ยมาเป็นเคียวเลยสัตว์อะไรวะเนี่ยนี่นะผังผืดตรงระหว่างนิ้วมันอะ
โอ้โห
ดึบดึบหวานหวานเค็มๆอร่อยดีนี่น่าจะเป็นตีนเป็ดเหมือนกันแต่ว่าตีนในตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตีนเป็ด
Warner Brother
Warner Brother Picture ของคุณเจนนำเสนอตีนเป็ดสามตีน แล้วออกมาแล้ว
โอ้โห
กินเหมือนถั่วอีกอะ เหมือนถั่ว เขากินได้แบบ
อร่อยดีเหมือนเหมือนเวลาเราซื้อเป็ดที่เป็นตัวตัวมา
อืม อ่ะอันสุดท้ายทุกคน สบายสบายกันแล้วกันเนาะ <laughs> นี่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 ลูกชิ้นเหรอแผนที่วัวเนื้อตัววัวเนื้อสัตว์ยาเนื้อวัวไขมันเก่า
ลูกชิ้นเนื้อวัว
ลูกชิ้นเนื้อวัวข้างในแบบแบบเป็นแบบนี้นะทุกคนโอ้โหมาเป็นอย่างนี้ว่ะดูดิ เนี่ย ลูกชิ้นเลยต้องลวกก่อนไหมเนี่ย เหมือนแหนมอะต้องเอามาใส่กับก๋วยเตี๋ยวว่ะหมดไปแล้วครับผมกับสิบห้าอันดับอาหารจีนแปลกๆก็ยังเหลืออีกประมาณสิบห้าชิ้นนะที่แปลกๆก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันสำหรับซีรีส์นี้วันนี้ต้องลาไปก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย